มีจุดหนึ่งที่แม่นยำในร่างกายของฉัน พิกัดเฉพาะเจาะจงบนผิวหนัง ที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ความสงบสำหรับจิตใจเชิงตรรกะของฉันค่ะ ถ้าผู้ชายแปลกหน้าพยายามสัมผัสมัน ปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณของฉัน คือการป้องกันตัวเองและถอยห่าง แต่ถ้าผู้ชายที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ วางมือของเขาลงตรงนั้นด้วยความหนักแน่นที่พอเหมาะพอดี บางสิ่งภายในตัวฉันจะผ่อนคลายลงอย่างสมบูรณ์ทันที ฉันจะหยุดการวิเคราะห์ หยุดการประเมินความเสี่ยง หยุดการต่อต้าน และในขณะนั้น แม้ฉันจะไม่ได้เอ่ยคำใด ๆ ชีวิทยาของฉันกำลังสื่อสารกับเขาเพียงสิ่งเดียว ฉันเชื่อใจคุณอย่างเต็มที่ โปรดนำทางฉันไป ผู้ชายส่วนใหญ่อาจมีชีวิตอยู่และตายจากไป โดยไม่รู้ว่ากลไกทางชีววิทยานี้มีอยู่จริง พวกเขาคิดว่าการเข้าถึงพื้นที่ส่วนตัวของผู้หญิงเป็นเรื่องสุม พวกเขาคิดว่าการสัมผัสแขนไม่แตกต่างจากการสัมผัสเอว พวกเขาคิดว่าการจูบคือสัญญาณเดียวของการรุกคืบ พวกเขาคิดผิด พื้นที่ส่วนตัวของผู้หญิงคือแผนที่ของโซนแห่งความไว้วางใจที่มีลำดับชั้น มันเปรียบเสมือนวงแหวนความปลอดภัยที่รวมศูนย์อยู่ คุณอาจอยู่ในวงนอก คุณอาจอยู่ในวงกลาง แต่ถ้าคุณไม่มีกุญแจสู่ศูนย์กลาง คุณจะไม่มีทางได้รับความภักดีหรือการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งจากฉันเลยค่ะ วันนี้ฉันจะมอบแผนที่นี้ให้กับคุณ ฉันจะเปิดเผย ห้า ขีดจำกัด ของความไว้วางใจที่ผู้หญิงอนุญาตให้คุณก้าวข้ามไปได้ทีละน้อย และในตอนท้าย ฉันจะเปิดเผย โซนหลัก บริเวณเฉพาะเจาะจงที่เมื่อฉันอนุญาตให้คุณสัมผัส มันหมายความว่าจิตใต้สำนึกของฉันยอมรับคุณแล้ว ไม่ใช่แค่ในฐานะคู่รักที่มีศักยภาพ แต่ในฐานะที่พักพิงทางชีววิทยาของฉัน ฉันคืออาจารย์มิ้น และสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังในวันนี้คือ ชีววิทยาเชิงพฤติกรรม และจิตวิทยาวิวัฒนาการ หากคุณพร้อมที่จะเข้าใจภาษาที่ไม่ใช้คำพูดที่ผู้หญิงใช้เพื่อแสดงความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์แบบโปรดอยู่กับฉัน เพราะเมื่อคุณรู้สิ่งนี้แล้ว คุณจะรู้ได้อย่างชัดเจนว่าคุณอยู่ในตำแหน่งใดในใจของผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาที ก่อนที่เราจะเริ่ม มีคำเตือนที่สำคัญมากค่ะ การสัมผัสทางกายไม่ใช่เทคนิค แต่เป็นการถ่ายทอดสภาวะอารมณ์ หากคุณสัมผัสด้วยความลังเล ฉันจะรู้สึกถึงความลังเล หากคุณสัมผัสด้วยความวิตกกังวล ฉันจะรู้สึกถึงการปฏิเสธ หากคุณสัมผัสด้วยความเด็ดขาดและสงบ ฉันจะรู้สึกถึงความปลอดภัย มือของคุณสื่อสารสภาวะภายในของคุณโดยตรงไปยังระบบประสาทของฉัน อย่าพยายามแสร้งทำเป็นมั่นใจ หากคุณไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น ความมั่นใจ คือองค์ประกอบที่น่าดึงดูดที่สุดของการสัมผัส เรามาพูดถึงความเปราะบางของผู้ชายก่อนที่จะเข้าสู่ระดับต่างๆ เรามักจะคิดว่าการสัมผัสเป็นไปในทิศทางเดียว คุณไปยังเธอ แต่เมื่อคุณยื่นมือออกไป คุณก็กำลังเปิดเผยฝ่ามือ ซึ่งเป็นบริเวณที่อ่อนไหว การแลกเปลี่ยนเป็นไปอย่างเท่าเทียมกันค่ะ หากคุณประมาท มือของคุณจะเย็นหรือตึง ก่อนที่จะเข้าใกล้ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีสมาธิอยู่กับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ของคุณ ความสงบของคุณจะถูกส่งผ่านไปยังเธอผ่านการสัมผัส นี่คือปรากฏการณ์ของการควบคุมอารมณ์ร่วมกัน ถ้าคุณเป็นฐานที่มั่นคง เธอจะรู้สึกปลอดภัย ระดับที่ หนึ่ง โซนทางสังคม การทดสอบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน นี่คือระดับเริ่มต้น หัวไหล่ ข้อศอก แขนส่วนนอก และหลังส่วนบน เป็นบริเวณที่มีความไวของเส้นประสาทน้อยลงทางชีววิทยา ถูกออกแบบมาเพื่อโต้ตอบกับโลกภายนอก โดยไม่รู้สึกถูกคุกคาม เป็นที่ที่เราอนุญาตให้มีการสัมผัสทางสังคมแบบสบายๆ ถ้าฉันแตะแขนคุณขณะหัวเราะ หรืออนุญาตให้คุณแตะไหล่ฉันเพื่อเรียกความสนใจ นั่นไม่ได้หมายความถึงความสนใจทางโรแมนติกที่ลึกซึ้งเสมอไป มันหมายความเพียงว่าคุณไม่ใช่ภัยคุกคาม มันคือหนังสือเดินทางเข้าสู่ความสัมพันธ์ คุณได้แสดงให้ฉันเห็น แล้วว่าคุณเป็นคนที่ปลอดภัย ข้อผิดพลาดทั่วไปคือการเข้าใจผิดว่าสิ่งนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ฉันแค่ยืนยันว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจได้ แต่มันเป็นขั้นตอนแรกที่ขาดไม่ได้ หากเธอถอยห่างเมื่อคุณแตะแขนเธอ หากเธอกระตุกหรือถอยหลังไปหนึ่งก้าว ให้หยุดทันที เธอสอบตกการทดสอบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน การมีอยู่ของคุณกำลังทำให้เธอรู้สึกตื่นตัว ในระดับนี้ เป้าหมายของคุณคือการทำให้ความใกล้ชิดกลายเป็นเรื่องปกติ บอกสัญชาตญาณของเธอว่าคุณปลอดภัย ความใกล้ชิดเป็นเรื่องธรรมชาติระหว่างคุณสองคน ฉันอยากจะเพิ่มรายละเอียดที่สำคัญเกี่ยวกับระยะเวลา เข้าไปด้วยค่ะ การสัมผัสหนึ่งวินาทีคือทางสังคม การสัมผัสสามวินาทีคือส่วนตัว การสัมผัสห้าวินาทีคือใกล้ชิด หากคุณสัมผัสแขนเธอ แล้วปล่อยมือค้างไว้สักครู่ในขณะที่ยังสบตากันอยู่ คุณกำลังยกระดับความเข้มข้น คุณกำลังเปลี่ยนโซนทางสังคมให้เป็นช่วงเวลาของการเชื่อมต่อ หากเธอยังคงสบตาคุณและไม่ขยับหนี เธอกำลังให้การอนุญาตโดยนัยแก่คุณเพื่อก้าวต่อไป ระดับที่ สอง โซนแห่งการเชื่อมต่อ การทดสอบเคมี ในระดับนี้ความไวจะเพิ่มขึ้น และน้ำหนักเชิงสัญลักษณ์จะสูงขึ้น ได้แก่ ข้อมือ ฝ่ามือ และหลังส่วนล่าง ข้อมือเป็นโซนของความเปราะบางทางชีววิทยา เป็นบริเวณที่สำคัญ การเปิดเผยข้อมือส่วนใน หรือยอมให้คุณสัมผัส เป็นสัญญาณของความไว้วางใจตามสัญชาตญาณ หากฉันอนุญาตให้คุณจับมือและประสานนิ้ว นั่นหมายความว่าฉันยอมรับ พันธะ แล้ว ไม่ใช่แค่การสัมผัส แต่คือการรวมกัน ฉันกำลังบอกว่าเราเข้ากันได้ดี มือคือเครื่องมือหลักของเราในการโต้ตอบ เมื่อผู้หญิงมอบมือให้คุณ เธอได้มอบส่วนหนึ่งของการนำทางของเธอให้กับคุณ เธออนุญาตให้คุณนำทางเธอ ลองทำสิ่งนี้ ยื่นมือของคุณออกไปโดยหงายฝ่ามือขึ้นเป็นท่าทางของการเชื้อเชิญ หากเธอวางมือของเธอลงบนมือคุณ เธอได้ตอบรับคำเชิญของคุณ หากเธอประสานนิ้ว นั่นหมายความว่าเธอยอมรับการเชื่อมต่อของคุณ อุณหภูมิและความผ่อนคลายของมือ เธอบอกข้อมูลที่สำคัญแก่คุณ มือที่ตึงแสดงถึงความประหม่า มือที่อบอุ่นและผ่อนคลายแสดงถึงความสบายและการเปิดใจ และมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ในระดับนี้ นั่นคือการใช้หัวแม่มือ เมื่อคุณจับมือเธออยู่ ใช้หัวแม่มือของคุณลูบหลังมือของเธอเบาๆ มันเป็นท่าทางที่แทบจะมองไม่เห็นสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเธอ มันถ่ายทอดความอบอุ่นเป็นพิเศษ มันคือการลูบไล้อย่างใกล้ชิดที่แฝงมากับการทักทาย และอย่าลืม ความใกล้ชิดโดยไม่สัมผัส คือเมื่อคุณนำมือเข้าใกล้ผิวของเธอแต่ยังไม่สัมผัสทันที คุณเว้นช่องว่างเล็กน้อย ความอบอุ่นจากมือของคุณจะถูกรู้สึกได้ สิ่งนี้จะสร้างความคาดหวังเชิงบวก เพราะสมองของเธอคาดการณ์การสัมผัส ระดับที่ สาม โซนแห่งทิศทาง การทดสอบความเป็นผู้นำ ที่นี่เราเข้าสู่พื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น นั่นคือ เอวและสะโพก เอวแตกต่างจากแขน การสัมผัสเอวหมายถึงความใกล้ชิดและการนำทาง เมื่อผู้ชายวางมือลงบนเอว หรือสะโพกอย่างมั่นคงเพื่อนำทางในการเดิน หรือเพื่อดึงเธอเข้ามาใกล้ตัว เขากำลังใช้ฟังก์ชันของการนำทางทางกายภาพ เขากำลังสื่อสารว่า ฉันนำทางคุณ เราไปพร้อมกัน ถ้าฉันตึงตัวหรือถอยห่าง นั่นหมายความว่าฉันไม่เชื่อมั่นในการนำทางของคุณ หมายความว่าฉันรู้สึกว่าคุณกำลังบุกรุกพื้นที่ของฉัน แต่ถ้าฉันผ่อนคลาย ถ้าฉันปล่อยให้ตัวเองถูกนำไป ถ้าเรือนร่างของฉันเคลื่อนไปตามการเคลื่อนไหวของคุณ ฉันกำลังยอมรับความเป็นผู้นำของผู้ชายของคุณ และนั่นสร้างแรงดึงดูด เรามาพูดถึงโซนสะโพกในรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ สะโพกคือศูนย์ถ่วงของร่างกาย การวางมือบนสะโพกของผู้หญิงเป็นท่าทางของความใกล้ชิดที่สำคัญ ในสภาพแวดล้อมทางสังคม เช่น งานอีเวนต์ หรืองานเลี้ยง การวางมือบนสะโพก ไม่ใช่เอวส่วนบน แต่ตรงกระดูกด้านข้าง คือสัญญาณของพันธะที่แข็งแกร่ง หากเธอยอมรับการสัมผัสนั้นในที่สาธารณะ เธอกำลังยอมรับต่อหน้าผู้อื่น ว่ามีความเชื่อมโยงพิเศษกับคุณ มันคือการทดสอบความสบายทางสังคม หากเธอถอยห่างอย่างแนบเนียน เธอกำลังบอกคุณว่าเธอต้องการรักษาระยะห่างในที่สาธารณะ นั่นคือข้อมูลที่มีค่า อย่าละเลย นี่คือจุดที่ความสัมพันธ์หยุดเป็นแบบรักบริสุทธิ์และก้าวไปสู่สิ่งที่มีศักยภาพ ระดับที่ สี่ โซนแห่งความใกล้ชิด การทดสอบความปรารถนา ใบหน้า ลำคอ ส่วนหน้า และความใกล้ชิดสูงสุด ใบหน้าคืออัตลักษณ์ การสัมผัสแก้มหรือคาง คือการขอเข้าถึงแก่นแท้ของบุคคล เป็นการนำไปสู่ความใกล้ชิดสูงสุด เป็นท่าทางที่ต้องใช้ความอ่อนโยนอย่างประณีต หากคุณเข้าใกล้ใบหน้าของฉัน และฉันไม่ถอยหนี ฉันเปิดรับความใกล้ชิดแล้ว แต่ลำคอ ลำคอมีความสำคัญอย่างยิ่ง มันคือบริเวณของการหายใจและความเปราะบาง การปล่อยให้ใครบางคนวางมือหรือใบหน้าของเขาใกล้ลำคอ ต้องการความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ เป็นบริเวณที่มีความไวสูง หากฉันอนุญาตให้มีความใกล้ชิดบริเวณลำคอ ร่างกายของฉันกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งแล้ว จังหวะของฉันกำลังประสานกับจังหวะของคุณ ในระดับนี้ แรงดึงดูดปรากฏชัด เราอยู่หน้าประตูของความเป็นส่วนตัว นี่คือจุดที่ผู้ชายหลายคนเร่งรีบ และทำลายช่วงเวลานั้น พวกเขาไปเร็วเกินไป เคล็ดลับคือ การหยุดชั่วคราว แตะแก้มเธอ มองตาเธอ แต่อย่ารุกคืบไปกว่านั้นทันที รอ สามวินาที ปล่อยให้เธอเอนเข้าหาคุณ ปล่อยให้เธอปรารถนาขั้นตอนต่อไป ความตึงเครียดนั้น ช่องว่างที่เล็กมากๆนั้น คือที่ที่ความปรารถนาที่แท้จริงถูกสร้างขึ้น การเปลี่ยนผ่านสู่ความเชี่ยวชาญ แต่ยังเหลืออีกระดับหนึ่ง ระดับสุดท้าย โซนที่แยกเพื่อนธรรมดาออกจากผู้ชายที่ทิ้งร่องรอยไว้ โซนที่กระตุ้นโปรแกรมทางชีววิทยา แห่งการยอมจำนน และความไว้วางใจ ทั้งหมดที่ถูกฝังอยู่ในระบบประสาทของเรา ก่อนที่ฉันจะเปิดเผยมัน ฉันอยากจะเรียนเชิญคุณ การเข้าใจว่าจะสัมผัสที่ไหนนั้นสำคัญ แต่การเข้าใจว่าจะสัมผัสอย่างไร และเมื่อไหร่ ที่จะก้าวจากโซนหนึ่งไปยังอีกโซนหนึ่งนั้น เป็นศิลปะที่ต้องการความแม่นยำ การสัมผัสในเวลาที่ไม่ถูกต้องสร้างความอึดอัด การสัมผัสที่นุ่มนวลเกินไปดูเหมือนไม่มั่นคง การสัมผัสที่หนักแน่นเกินไปดูเหมือนเป็นการบุกรุก ในแผนที่ทางจิตของผู้หญิง ฉันได้อุทิศส่วนทั้งหมดให้กับการก้าวหน้าของความไว้วางใจทางกายภาพ สอนให้คุณอ่านสัญญาณที่บอกว่า ก้าวหน้า หรือ หยุด สอนให้คุณสอบเทียบความเข้มข้นของคุณ สอนคุณถึงแนวคิดของการ สัมผัสโดยบังเอิญโดยเจตนา หากคุณต้องการหยุดคาดเดาและเริ่มโต้ตอบด้วยความเชี่ยวชาญของคนที่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ นั่นเป็นเครื่องมือวินิจฉัยสำหรับการโต้ตอบของคุณ ระดับที่ ห้า โซนหลัก ความไว้วางใจทั้งหมด นี่คือโซนที่ทำหน้าที่เป็นปุ่มความสงบสำหรับการป้องกันเชิงตรรกะของฉัน มันไม่ใช่โซนที่เห็นได้ชัดเจน โซนหลักคือท้ายทอย โคนกะโหลก และไรผม ฟังฉันดีๆค่ะ บริเวณด้านหลังของลำคอ ที่กะโหลกศีรษะเชื่อมต่อกับกระดูกสันหลัง ทางชีววิทยาแล้ว เป็นบริเวณที่มีความไวสูงมาก และมีหน่วยความจำดั้งเดิม ในธรรมชาติ มันเป็นโซนของการขนส่ง และการดูแลของแม่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด ซึ่งทำให้เกิดการตอบสนองต่อความสงบในทันที มนุษย์ยังคงมีการเชื่อมต่อทางระบบประสาทที่ลึกซึ้งในบริเวณนี้ โซนนี้เต็มไปด้วยการเชื่อมต่อโดยตรงไปยังระบบที่ควบคุมการพักผ่อนอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่มติส่วนตัวแต่คือ กายวิภาคศาสตร์ ค่ะ หากเราอยู่ในช่วงเวลาของการเชื่อมต่อ และคุณวางมือที่ใหญ่และมั่นคงลงบนท้ายทอยของฉัน หากนิ้วของคุณประคองโคนผมของฉัน และฝ่ามือของคุณให้การรองรับศีรษะของฉันด้วยความมั่นคงและปลอดภัย บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใจของฉัน สัญญาณเตือนจะดับลง ความจำเป็นในการควบคุมทุกสิ่งจะหายไป ฉันรู้สึกถึงความรู้สึกของการได้รับการปกป้อง และนำทางในเวลาเดียวกัน ศีรษะของฉันจะเอนไปด้านหลังอย่างเป็นไปตามสัญชาตญาณ แสดงถึงความไว้วางใจทั้งหมด ฉันหลับตา ผ่อนลมหายใจออก ในขณะนั้น เมื่อคุณวางมือไว้ที่ท้ายทอยของฉัน เพื่อรองรับศีรษะของฉัน คุณกำลังบอกฉันว่า ฉันดูแลคุณแล้ว คุณปลอดภัย ไม่ต้องคิดอะไร ฉันจะดูแลคุณเอง และฉันจะตอบสนองจากสัญชาตญาณที่ลึกที่สุดของฉันว่า ใช่ ฉันเชื่อใจคุณ มันคือท่าทางของความเป็นผู้นำที่เมตตา ที่สร้างการตอบสนองที่ดึงดูดใจอย่างยิ่ง หากมาจากผู้ชายที่เหมาะสม นี่คือความแตกต่างระหว่างการพบปะที่ผิวเผิน กับการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง หากเธอยอมให้คุณประคองท้ายทอยของเธอ หากเธอเอนศีรษะลงบนมือของคุณ และถอนหายใจ คุณได้บรรลุระดับความไว้วางใจสูงสุดแล้ว คุณได้ทำลายกำแพงลงแล้ว แต่โปรดระวัง การสัมผัสนี้ต้องหนักแน่น แต่ไม่เจ็บปวด ต้องปลอดภัย แต่ไม่ก้าวร้าว ต้องถ่ายทอดการสนับสนุน ไม่ใช่การบังคับ ความแตกต่างอยู่ที่ เจตนาของคุณ หากเจตนาของคุณคือการควบคุมด้วยกำลัง เธอจะตึงเครียด หากเจตนาของคุณคือการให้ความปลอดภัยและความสุข เธอจะผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ฉันต้องการเจาะลึกว่าทำไมสิ่งนี้ถึงได้ผลดีจากมุมมองของจิตวิทยาสมัยใหม่ เราอยู่ในโลกที่ผู้หญิงต้องควบคุมทุกอย่างตลอดเวลา ต้องเข้มแข็ง ตัดสินใจ นำทางในที่ทำงาน จัดการความรับผิดชอบ การสัมผัสที่มั่นคงบริเวณท้ายถอย คือการอนุญาตทางกายภาพ ให้ ปล่อยการควบคุม ได้ชั่วขณะ มันเหมือนกับการยกน้ำหนักมหาศาลออกจากตัวเธอ ชั่วขณะหนึ่ง ฉันไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว เขาประคองฉันไว้ ความรู้สึกของการสนับสนุนทางกายภาพตามตัวอักษรนี้ ถูกแปลเป็นการสนับสนุนทางอารมณ์ในทันที มันปลอบโยนอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ จากท้ายทอย คุณมีการเชื่อมต่อโดยตรง เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของช่วงเวลานั้น คุณสามารถดึงเธอเข้ามาใกล้ได้อย่างนุ่มนวล เปลี่ยนมุมการมอง หากคุณประคองท้ายทอยของเธอไว้ และรักษาการสบตา เธอจะรู้สึกถึงความเข้มข้นของความปรารถนาของคุณ เธอรู้สึกว่าคุณอยู่กับเธอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีอะไรสร้างแรงดึงดูดในผู้หญิงได้มากไปกว่าการรู้สึกว่า เป็นจุดศูนย์รวมที่สมบูรณ์แบบของผู้ชายที่มั่นใจ คุณไม่สามารถตรงไปที่ท้ายทอยได้ในการออกเดทครั้งแรก เว้นแต่การเชื่อมต่อจะพิเศษมาก คุณต้องได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงผ่านขีดจำกัดความไว้วางใจ ฉันจะให้ลำดับตรรกะแก่คุณ ประการแรก การสัมผัสทางสังคมระดับหนึ่ง แตะแขนเธอขณะหัวเราะ หากเธอยิ้ม นั่นเป็นสัญญาณบวก ประการที่สอง การเชื่อมต่อมือ ระดับสอง ท่าทางของความใกล้ชิด ประการที่สาม การนำทาง ระดับสาม เมื่อเปลี่ยนสถานที่ วางมือของคุณบนหลังส่วนล่างของเธอสั้นๆ ประการที่สี่ การเข้าใกล้ ระดับ สี่ การลูบแก้มหรือการปัดปอยผม ประการที่ห้า การเชื่อมต่อทั้งหมด ระดับ ห้า ในช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิด เลื่อนมือของคุณไปที่ท้ายทอยของเธอ ระหว่างเส้นผม ประคองด้วยความมั่นคง หากคุณทำเช่นนี้อย่างราบรื่น โดยไม่ลังเล ฉันรับประกันว่า คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ คุณจะเห็นว่าสีหน้าของเธอนุ่มนวลขึ้น คุณจะเห็นว่าการหายใจของเธอจะลึกขึ้น คุณจะเห็นผู้หญิงที่อนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอและยอมจำนน เพราะเธอรู้สึกปลอดภัยกับคุณ และมีท่าทางเพิ่มเติมที่ทรงพลังมาก นั่นคือการจูบหน้าผากขณะประคองท้ายทอย หากคุณรวมการรองรับที่มั่นคงบริเวณท้ายทอยกับการจูบหน้าผาก คุณกำลังสร้างส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบของการปกป้องและความรัก เหตุใดจึงได้ผล เพราะคุณกำลังผสมผสานความมั่นคงของความเป็นผู้นำเข้ากับการดูแลและความอ่อนโยน การผสมผสานนี้บอกสมองส่วนลึกของเธอว่า ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งและมีความสามารถ แต่เขาเลือกที่จะอ่อนโยนและปกป้อง นั่นคือคำจำกัดความทางชีววิทยาของคู่ครองในอุดมคติ ผู้พิทักษ์ที่ปลอดภัย การผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง และความอ่อนโยนนี้ คือสิ่งที่สร้างพันธะทางอารมณ์ที่ยั่งยืน การถอนตัวและการส่งต่อ รายละเอียดที่สำคัญอีกอย่างคือ การถอนตัวจากการสัมผัส อย่าปล่อยท้ายทอยกระทันหัน เมื่อช่วงเวลานั้นสิ้นสุดลง ให้เลื่อนมือของคุณลงอย่างช้าๆ เลื่อนไปตามลำคอ หรือหลังของเธอก่อนที่จะแยกจากกัน ร่องรอยของการสัมผัสนี้ทิ้งความรู้สึกต่อเนื่อง ทำให้เธอรู้สึกเชื่อมโยงแม้เมื่อคุณแยกจากกันทางกายภาพ หากคุณปล่อยเธอทันที มันจะรู้สึกเหมือนเป็นการตัดการเชื่อมต่อที่เย็นชา หากคุณปล่อยช้าๆ มันจะรู้สึกเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาถึงความใกล้ชิดในอนาคต จำไว้ว่าการสัมผัสทางกายมีพลัง ใช้มันด้วยความรับผิดชอบและมีสติ อย่าสัมผัสคนที่ไม่ได้ให้สัญญาณของความสบายแก่คุณ แต่เมื่อคุณเห็นสัญญาณแล้ว อย่าลังเล ความลังเลของคุณขัดจังหวะช่วงเวลา ความมั่นใจของคุณทำให้มันมั่นคง ฉันต้องการเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ เบื้องหลังการสัมผัส เพื่อให้คุณเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นชีววิทยา ผิวหนังคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย การสัมผัสเชื่อมโยงโดยตรงกับระบบที่ประมวลผลอารมณ์ เมื่อคุณสัมผัสผู้หญิงในวิธีที่ถูกต้อง ด้วยความเคารพและความมั่นคง คุณกำลังกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน สารเคมีตามธรรมชาตินี้ส่งเสริมพันธะและความไว้วางใจ แต่มีหน้าที่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น มันลดคอร์ติซอล ซึ่งเป็นสารของความเครียด และทำให้ศูนย์เตือนภัยของสมองสงบลง เมื่อคุณให้การรองรับที่ท้ายทอย คุณกำลังช่วยให้สมองของเธอปล่อยออกซิโทซิน ในขณะเดียวกันก็ลดความเครียดของเธอไปพร้อมกัน มันคือสภาวะแห่งความเป็นอยู่ที่ดีทางชีววิทยา นั่นคือเหตุผลที่ผู้หญิงหลายคนบอกว่า พวกเขารู้สึกเหมือนลอยได้หรือผ่อนคลายอย่างมาก หลังจากช่วงเวลาแห่งความใกล้ชิดทางกายภาพที่เข้มข้น ซึ่งมีการสัมผัสประเภทนี้ พวกเขากำลังตอบสนองในเชิงบวกต่อความปลอดภัยที่คุณฉายออกมา การสอบเทียบและการควบคุมจังหวะ เรามาพูดถึง การสอบเทียบ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าความมั่นคงของคุณเหมาะสมแล้ว คำตอบอยู่ใน การหายใจ ของเธอ หากเมื่อคุณวางมือลง เธอหยุดหายใจ หรือตัวแข็งเกร็ง แสดงว่ามันเข้มข้นเกินไป หรือเร็วเกินไป ให้ลดความนุ่มนวลลง หากเมื่อคุณวางมือลง เธอหายใจออกลึกๆ เหมือนถอนหายใจด้วยความโล่งอก แสดงว่าคุณทำได้ถูกต้องแล้ว การถอนหายใจนั้นคือสัญญาณว่าระบบประสาทของเธอเข้าสู่โหมดผ่อนคลาย และความไว้วางใจแล้ว หากการหายใจของเธอเร็วขึ้นเล็กน้อย แสดงว่าเธอกำลังสร้างอารมณ์เชิงบวก รักษาการมีอยู่ของคุณไว้ มือบนท้ายทอยยังช่วยให้คุณกำหนดจังหวะของการโต้ตอบได้ ผู้ชายหลายคนเคลื่อนไหวด้วยความเร่งรีบ ด้วยมือที่ให้การรองรับ คุณสามารถหยุดช่วงเวลานั้น มองเธอ และเข้าใกล้เธออีกครั้ง การควบคุมเวลา ความสามารถที่จะไม่เร่งรีบนี้ คือสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดที่น่าหลงใหล คุณกำลังแสดงให้เธอเห็นว่าคุณควบคุมสถานการณ์และเพลิดเพลินกับช่วงเวลาปัจจุบัน และโดยไม่รู้ตัว เธอจะเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในจังหวะของคุณ ฉันต้องการพูดถึงจุดสำคัญ บางครั้งเราคิดว่า การสัมผัสเป็นเพียงการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง แต่การสัมผัสที่ท้ายทอยยังทรงพลังสำหรับการทำให้สงบหรือปลอบโยน หากเธอมีวันที่ไม่ดีหรือเครียด ท่าทางของการรองรับที่ท้ายทอยนี้ รวมกับการมีอยู่ของคุณอย่างสงบ จะบอกเธอว่า ฉันอยู่ที่นี่ ฉันประคองคุณไว้ และนั่นสร้าง ความภักดีที่ลึกซึ้ง การจัดการกับรายละเอียด แต่อาจารย์มิ้นจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอจัดแต่งทรงผมไว้ และไม่อยากให้มันยุ่ง นั่นเป็นการสังเกตที่ถูกต้อง ในกรณีนั้น ท้ายทอยยังคงเป็นเป้าหมาย แต่การเข้าถึงต้องปรับเปลี่ยน แทนที่จะประสานนิ้วในเส้นผม ให้เลื่อนมือของคุณใต้ผมติดกับผิวหนังคอ จนกว่าจะถึงโคนกะโหลก ประคองคอโดยผิวหนังสัมผัสกับผิวหนัง มันทรงพลังพอๆกัน อาจจะใกล้ชิดกว่าด้วยซ้ำ เพราะมีการสัมผัสผิวหนังโดยตรง และเป็นการเคารพภาพลักษณ์ของเธอ มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนช่างสังเกตและพิจารณา ซึ่งเพิ่มคะแนนมีรูปแบบของการสัมผัสนี้ที่เกี่ยวข้องกับการลูบหนังศีรษะเบาๆ ด้วยนิ้วในขณะที่ประคองศีรษะไว้ สิ่งนี้จะกระตุ้นปลายประสาทเพิ่มเติมที่ผ่อนคลายอย่างยิ่ง มันเหมือนกับการนวดทันทีที่ละลายความตึงเครียดที่สะสมมาทั้งวัน การปล่อยความตึงเครียดทางกายภาพนั้น ยังช่วยอำนวยความสะดวกในการเปิดใจทางอารมณ์ด้วยค่ะ นอกจากนี้ ฉันต้องการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสม่ำเสมอ หากคุณใช้การสัมผัสประเภทนี้เพื่อสร้างความใกล้ชิดในวันหนึ่ง และในวันถัดมา คุณกลับเย็นชาและห่างเหิน คุณกำลังสร้างความสับสนและความไม่มั่นคง พลังของการสัมผัสที่ท้ายทอยอยู่ที่การเป็นคำมั่นสัญญาของความมั่นคง และการมีอยู่ คุณกำลังบอกเธอว่าคุณอยู่ที่นั่นจริงๆ หากคุณใช้พลังนี้เป็นครั้งคราวเหมือนเป็นเกม เธอจะพัฒนาความต้านทานและความไม่ไว้วางใจ แต่ถ้าคุณใช้มันอย่างสม่ำเสมอในฐานะการแสดงออกที่จริงใจของความรักและความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อ เธอจะพัฒนาความผูกพันที่มั่นคงต่อคุณ และฉันต้องการเพิ่มรายละเอียดอีกอย่างเกี่ยวกับเจตนา เจตนาของคุณถูกส่งผ่านผิวหนัง หากคุณกำลังสัมผัสท้ายทอยของเธอ โดยคิดเพียงแค่จะได้รับบางสิ่งบางอย่างจากเธอ เธอจะรู้สึกว่ามันเป็นความต้องการ หากคุณกำลังสัมผัสท้ายทอยของเธอ โดยคิดที่จะให้ความปลอดภัย เชื่อมต่อ ชื่นชม เธอจะรู้สึกว่ามันเป็นของขวัญ ความแตกต่างนั้นละเอียดอ่อนแต่สำคัญ ผู้หญิงมีความเชี่ยวชาญในการตรวจจับความแตกต่างระหว่างผู้ชายที่ต้องการจะ เอา กับผู้ชายที่ต้องการจะ ให้ จงเป็นผู้ชายที่ให้ความปลอดภัย แล้วคุณจะได้รับความไว้วางใจเป็นการตอบแทน สุดท้าย ฉันต้องการพูดถึงพลังของ ความเงียบ ในช่วงเวลาเหล่านี้ เมื่อคุณอยู่ในระดับ ห้า ให้ลดคำพูดลง คำพูดบางครั้งทำให้ไขว้เขวจากความรู้สึก ร่างกายพูดได้ดีกว่าในความเงียบ หากคุณกำลังประคองท้ายทอยของเธอและถามซ้ำๆว่า คุณโอเคไหม คุณกำลังทำลายบรรยากาศ คุณบังคับให้เธอต้องใช้สมองเชิงตรรกะ เพื่อประมวลผลคำถามอย่าถามมากเกินไป สังเกต รู้สึก หากเธอผ่อนคลาย หากเธอเข้าใกล้คุณมากขึ้น หากเธอหลับตา คุณก็ได้รับคำตอบที่เป็นบวกแล้ว ความเงียบช่วยให้ความรู้สึกทางกายภาพขยายตัว ช่วยให้เธอมีสมาธิกับมือของคุณ ความอบอุ่นของคุณ ความปลอดภัยของคุณ จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสื่อสารที่เงียบงัน การสรุปและข้อคิด นอกจากนี้ยังสำคัญว่าคุณจะถอนตัว จากการสัมผัสอย่างไร ผู้ชายหลายคนเริ่มต้นได้ดี แต่จบลงอย่างกระทันหัน หากคุณสัมผัสแล้วดึงมือออกทันที มันจะรู้สึกเหมือนการปฏิเสธอย่างกระทันหัน การถอนตัวจะต้องมีสติเท่ากับการเข้า การเลื่อนมือออกอย่างนุ่มนวลก่อนที่จะแยกจากกัน ทำให้การแยกจากกันเป็นไปอย่างธรรมชาติ สิ่งนี้ทิ้งความรู้สึกเชิงบวก และความปรารถนาที่จะเชื่อมต่ออีกครั้ง คุณไม่สามารถตรงไปที่ระดับ ห้า ได้โดยไม่ได้สร้างรากฐาน คุณต้องได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงผ่านขีดจำกัดความไว้วางใจ ทำตามลำดับ เคารพเวลา อ่านสัญญาณ หากคุณทำเช่นนี้ คุณจะหยุดเป็นผู้ชายที่พยายามโน้มน้าว และจะกลายเป็นผู้ชายที่รู้วิธีเชื่อมต่อ และความแตกต่างนั้น ความมั่นใจนั้น และความสามารถในการให้ความปลอดภัยนี้ คือสิ่งที่ผู้หญิงตามหาสัญชาตญาณในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความรู้นี้เป็นเครื่องมือในการสร้าง ใช้มันเพื่อสร้างการเชื่อมต่อ ความปลอดภัย และช่วงเวลาที่น่าจดจำ ไม่ใช่เพื่อบิดเบือน เพราะในท้ายที่สุด เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่แค่การสัมผัสทางกาย แต่คือการที่เธอรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมโยงกับคุณมากเสียจนจิตใจ และร่างกายของเธอเลือกคุณครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันคืออาจารย์มิ้น โปรดจำไว้ว่า ความสามารถของคุณในการให้ความปลอดภัยผ่านการสัมผัสคือหนึ่งในจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ใช้มันอย่างชาญฉลาด แล้วพบกันในเคล็ดลับถัดไปค่ะ